รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
มาร์คส่องโลก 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 ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาที ทุกรูป ทุกท่าน ทุกคนเทอญ ปิงปิงปิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้
มาร์คส่องโลกวิปัสสนานุภาพ
ค่ะวันนี้เราจะพาไปพบกับบุคคลท่านหนึ่งนะคะ ท่านมีอาชีพรับราชการค่ะ และก็ท่านได้นำหลักธรรมการปฏิบัติแนวคิดใหม่ๆนะคะ และเรียนรู้และมาปฏิบัติ
แล้วเรายังมีภาพละครจำลองเหตุการณ์ของท่านให้ได้รับชมได้ด้วยค่ะ
งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะ ขอเล่าชีวประวัติโดยคร่าวๆนะคะ เพราะเหตุไรจึงได้มา เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์มาร์คนะคะ เริ่มแรกตัวเองเนี่ยก็เป็นคนที่เป็นคุณครูนะคะ เป็นคุณครูแล้วก็ด้วย เขาเรียกว่าอะไรเนาะความใฝ่ฝันที่จะอยากจะอยู่กับเด็กๆที่แบบเป็นธรรมชาติอะค่ะ ก็ไปสอบบรรจุที่ละหารทรายเป็นชายแดนเลยนะคะ บ้านพักเนี่ยก็จะติดชายป่าเลย ที่นั่นเนี่ยเด็กน่าสงสารมากนะคะ เพราะว่า เสื้อผ้า คือแทบจะไม่มีอะนะคะ อาหารก็จะไม่มี ชีวิตส่วนใหญ่เนี่ย ก็อยู่กับบุญนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบศึกษาธรรมะ 36นี่ลาออกแล้ว ลาออกจากราชการ คุณสามีบอกว่าอ่ะคุณลาออกเถอะ ให้มาช่วยดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยพี่ไก่ก็ลาออก เขาเป็นคนที่แข็งแรงมาก คือคู่ครองพี่ไก่เนี่ย เป็นคนที่แข็งแรงมาก ใช้ชีวิตแบบ เช้าตีห้าออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ดีๆมีอาการไอไปตรวจนะคะ บอกว่าเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายต้องเสียชีวิตภายใน6เดือน เนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยพี่ไก่ก็เลย เริ่มเข้าใจธรรมะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะคนเราอ่ะในชีวิตอ่ะมันไม่มีอะไรที่ เรากำหนดได้ ไม่จากเป็นก็คือจากตาย ซึ่งระหว่างความเป็นกับความตายเนี่ยตรงนั้นเนี่ยพี่ไก่รู้เลยว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่างเราก็กำหนดอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง ทั้งที่เรามีเงินที่จะรักษา แต่ก็รักษาชีวิตไม่ได้ ธรรมะตรงนี้มันทำให้พี่ไก่มีความรู้สึกว่าอ๋อช่วงเวลาชีวิตที่เหลืออยู่อ่ะ เราจะทำยังไงให้ชีวิตเราเนี่ยมีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์กับคนอื่นให้มากที่สุด มาวันหนึ่ง ก็มีเพื่อนที่รู้จักกันนะคะ พระอาจารย์องค์ที่เพื่อนแนะนำเนี่ยค่ะ ก็วันนั้นพี่ไก่จะทำบุญโรงเรียนเพื่อนก็นิมนต์ท่านมานะคะ ท่านชื่อพระอาจารย์มาร์ค คือตอนนั้นท่านจะเน้นสอนให้แต่ละคนเนี่ยแก้ไขในเรื่องของ บุพกรรมของแต่ละคนคือนั่งธรรมะก็มีความรู้สึกว่ามีกำลังใจ ร่างกายแข็งแรง อย่างเงี้ยค่ะก็เลยสนใจที่จะติดตาม แต่พี่ไก่เป็นคนที่ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆนะคะ การที่พี่ไก่ติดตามพระอาจารย์ตั้งแต่ปี 60 นะคะพยายามไปดูว่าท่านสอนใครท่านทำอะไรยังไง วิธีการสอนของท่านเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่พี่ไก่ประทับใจก็คือท่านจะตอบคำถามทุกคำถามที่พี่ไก่ถามได้ ซึ่งคำถามบางคำถามเนี่ย มันไม่น่าเชื่อว่า คือพยายามจะถามคนอื่นน่ะแต่คนอื่นตอบพี่ไก่ไม่ได้แต่ท่านตอบได้ในเรื่องของธรรมะพอตัวพี่ไก่เองอ่ะเริ่มสนใจ ก็เริ่มเรียน เริ่มลองหัดท่องเริ่มเรียนเริ่มอะไรอย่างเงี้ย พี่ไก่ก็เริ่มเข้าใจว่าอ๋อวิชาของท่านเนี่ยมันเหมือนคนยุคใหม่อ่ะ คนยุคใหม่ที่ได้รับช่องสัญญาณบางอย่าง แล้วทำให้เกิดภาพ เพราะว่ามันจะมีคำพูดบางคำอ่ะเหมือนไปเปิดรหัสอะไรบางอย่าง อย่างเช่นท่านให้พูดตอนนี้ง่ายมากคือมาร์คส่องโลก ใช่ไหมคะแต่ในสมัยก่อนเนี่ย โอ้ท่องกันยาวเลยค่ะ ตอนที่พี่ไก่ไปเรียนใหม่ๆตั้งแต่ปี 60 นะคะตอนนี้ง่ายแล้ว แค่พูดคำว่ามาร์คส่องโลก แล้ว ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมาเรียนได้มาสัมผัสได้ เวลาเราเขียนมาร์คส่องโลกแล้วคืออะไร หลายคนก็เอ๊ะสงสัยมันคืออะไรเหรอมาร์คส่องโลก มันน่าสงสัยนะอะไรคือมาร์คส่องโลกคือชื่อของพระอาจารย์ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของดวงบารมี นะคะ เรื่องของดวงบารมีเนี่ยถ้าคนที่ไม่ได้ปฏิบัติหรือไม่ได้นั่งธรรมะ ก็จะไม่เข้าใจว่าดวงบารมีคืออะไร แต่โดยทั่วๆไปคนจะเข้าใจคำว่าบุญใช่ไหมคะ บุญคืออะไรบุญคือสิ่งที่เราทำแล้วให้เกิดความสุขกายสุขใจ พี่ไก่ก็ค้นคว้าตัวเองก่อนว่า เวลาปฏิบัติธรรมแล้วเราได้อะไร นะคะ ก็โชคดีมากที่แบบว่าตอนนั้นน่ะหลวงพ่อท่านสอน แล้วมีประโยคหนึ่งที่ทำให้พี่ไก่เนี่ย สะดุด แล้วก็พลิกชีวิตตัวเองได้ บางครั้งคนเราเนี่ยเราจะมีความรู้สึกเอ้ยฉันก็แน่ฉันไม่ยอมใครนะอะไรอย่างเงี้ยฉันมีพร้อมทุกอย่างทำไมฉันต้องยอมคุณ แต่ประโยคนึงที่หลวงพ่อสอนก็คือคำว่า ให้เขาตกนรกไปนะลูกเราอย่าไปตกนรกกับเขา ประโยคนี้หยุดพี่ไก่ได้ หมายความว่าใครจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางครั้งเราก็ไม่โต้ตอบ เราเฉย
ว่าด้วยเรื่องความสวย ฉันกับนางนั่นใครสวยกว่ากัน
ก็ต้องเป็นเธออยู่แล้วเพราะเธอสวยกว่าไง
ต้องเป็นเธออยู่แล้ว คนนั้นก็สวยนะแต่แบบเธอก็สวย
สวยกว่า
แน่นอนอยู่แล้วฉันสวยกว่า
ฉันสวยกว่า
ฉันสวยกว่า
ฉันสวยกว่าเธอตั้งหาก
ฉันสวยกว่าเธอ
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 จะเอาไหมล่ะ
จะเอาไหมล่ะไปสิ มาสิ ไป
ฉันสวยกว่าเธอตั้งหาก
ฉันสวยกว่าเธอตั้งหาก
มีอะไรกันจะทะเลาะกันทำไม เพื่อนกันแท้ๆ เรามาเข้าค่ายปฏิบัติธรรมให้เป็นคนดีไม่ต้องมาทะเลาะกันอย่างนี้ ไปนั่งสมาธิกันได้แล้วไป
ค่ะพี่ไก่
ไป ข้างหลังอ่ะ ยังไม่ไปกันอีกเหรอไป
เพื่อนเนี่ยจะไม่ค่อยแกล้งพี่ไก่เพราะว่าพี่ไก่จะมีบุคลิกอย่างหนึ่ง ที่เหมือนเขาเห็นเราเป็นฮีโร่เขาเห็นว่าเราเป็นผู้นำ เพราะว่าพี่ไก่เนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าปกป้องเพื่อนสมมติว่าใครทำอะไรไม่ดีเนี่ยพี่ไก่จะไม่ยอมเลยนะ
ฉันไม่กลัวหรอกนะยินนั่นน่ะฉันก็แค่เกรงใจพี่ไก่เท่านั้นเอง
ใช่ไหมฉันว่าเธอสวยกว่ายีนั่นตั้งเยอะทั้งสวยทั้งเก่งใช่ไหม แต่ว่าฉันว่านะพี่ไก่อะควรไปเป็นครูนะดุเด็กเก่งมาก ใช่ไหม ฉันพูดถูกใช่ไหม
และฉันล่ะ
อ๋อเธอก็เก่งเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริง
เสียงใครอ่ะ ไม่คุ้นเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
พี่ไก่
คือเพื่อนๆน่ะเขาจะแบบให้เครดิตอ่ะเหมือนกับว่าเป็นคนที่พูดอะไรแล้วอ่ะเพื่อนจะฟัง เพราะว่าพี่ไก่จะเป็นคนที่แบบว่ารักความยุติธรรมนะ คือถ้าใครผิดก็คือผิดใครถูกก็คือถูกอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ชอบเลยสมมุติว่าคนเนี้ยแกล้งเพื่อนใช่ไหม พี่ไก่จะไปจัดการเลยนะไม่ยอมนะเธอแกล้งเพื่อนใช่ไหม ไปถึงก็ไปจัดการเขาเลยอ่ะอย่างเงี้ย เธออย่าเกเรนะเธอแกล้งคนอื่นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางครั้งเนี่ยความที่เราแต่ก็จะโดนครูตีบ่อยนะเพราะเราเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่อธิบาย
แต่ไงฉันก็สวยกว่ามันอยู่แล้ว จริงไหมพวกเธอ
จริงดิ แล้วเธอไม่กลัวพี่ไก่เหรอ
ฉันไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวแล้วจะเดินออกมาทำไม
ฉันแค่เกรงใจพี่ไก่เฉย
เกรงใจเหรอ
ๆ ใช่ พี่ไก่
พี่เป็ดสวัสดี
เกือบไม่รอดแน่
เกือบไม่รอดเหรอ พี่ไก่จะมาไหมอ่ะ
แล้วไม่กลัวพี่ไก่บ้างเหรอ
กลัวสิ
แล้วพี่ไก่เป็นไงล่ะ
อ๋อ พี่ไก่นั่นเหรอ ถ้าพี่ไก่โตขึ้นนะ น่าจะเป็นคุณครู หรือว่าเป็นผู้นำแน่นอน แล้วทุกคนล่ะ โตขึ้นอยากเป็นอะไร
เราอยากเป็นดารา
ผมอยากเป็นตำรวจ อยากเป็นทหารหญิง อยากเป็นด็อกเตอร์
ใช่คุณหมอใช่ไหม
ใช่แล้ว
อยากเป็น นักร้อง
เมื่อทุกคนอยากมีความฝัน เราต้องทำความฝันให้สำเร็จด้วยมาร์คสองโลก
ถูกต้องแล้ว
ตอนในช่วงวัยเด็กนะคะชีวิตของพี่ไก่ก็เกิดเป็นลูกของเกษตรกร พอเกิดในลูกเป็นลูกของชาวเกษตรกรเนี่ย พี่ไก่ก็เริ่มเห็นอะไรที่มันแบบว่า ชีวิตคนเราเนี่ยมันเริ่มเห็นธรรมะเนาะ อย่างบางครั้งเนี่ย ต้องไป ฆ่าไก่สมมติเนี่ยค่ะ ต้องฆ่าปลาเพื่อเอามากินเป็นอาหาร ตอนนั้นน่ะพี่ไก่ก็เริ่มมีความรู้สึกว่าพี่ไก่ไม่อยากเกิด ไม่อยากเกิดแล้วก็มีความรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันน่ากลัวเนาะ ทำไม ทำไมเขาต้องตายอะไรเงี้ย ในความรู้สึกอะ ถ้าเป็นเราอะเราต้องตายเราต้องเจ็บปวดเหมือนเขาเนี่ยเราจะทนได้ไหม มันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราต้องเกิดเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ เป็นเด็กที่มันไม่ค่อยจะเหมือนคนอื่น บางทีพี่ไก่จะมองต่างมุมอะไรเงี้ยค่ะ บางครั้งครูเนี่ยก็จะบอกว่าเอ๊ะยายคนนี้มันแปลกๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็เริ่มมาเข้าใจตอนที่มาศึกษาธรรมะ จริงๆอ่ะช่วงชีวิตพี่ไก่เนี่ยเกือบจะไม่ได้แบบ คือเรียนทางโลกนะ มีอยู่ช่วงหนึ่งก็เคยคิดจะบวชชีเหมือนกัน เคยคิดจะบวชชีว่าไปปฏิบัติเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เผอิญว่าไปตรงนั้นแล้วอ่ะ มันก็ยังไม่ใช่คำตอบ ยังไม่ใช่คำตอบแม้เราจะปฏิบัติแม้จะอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ทำให้เราหลุดหรือพ้นทุกข์ แต่ พอมาศึกษาธรรมะโดยการนั่งสมาธิ หรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็เริ่มเข้าใจว่าทุกอย่างเนี่ย มันเหมือน คนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยมันต้อง มีบุพกรรมที่ติดตามเรามา ทำไมเราต้องมีพ่อแม่แบบนี้ทำไมเราต้องมีเพื่อนแบบนี้ ทำไมเราต้อง มาเจอคู่ครองแบบนี้ทุกอย่างล้วนเป็นบุพกรรมที่เราสร้างมา ความสำเร็จและสิ่งที่ทุกคนจะปรากฏ จะพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองด้วยการปฏิบัติค่ะ
น้องน้ำฝนได้ฟังเรื่องราวของพี่กุ๊กไก่แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ฝนคิดว่าทุกคนสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเองนะคะด้วยการเขียนมาสองโลกเพื่อให้เราฝึกสติสมาธิ ปัญญาและทำให้เราสุขกายสุขใจ
ความสำเร็จของทุกคนที่ปรากฏนะคะจะต้องพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองด้วยค่ะ
มาร์คส่องโลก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  ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาทีทุกรูปทุกท่านทุกคนเธอ ปิงปิงปิง
ค่ะและช่วงนี้เราจะพาทุกท่านไปชมภาพและกิจกรรมต่างๆของรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้
มาร์คส่องโลกวิปัสสนานุภาพงั้นเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง 338911
คณะศิษยานุศิษย์เจริญจิตภาวนา มาร์คส่องโลก ร่วมทอดกฐินสามัคคี ณ วัดสุนทรวาส บ้านโนนสูง ตำบลหนองแค อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เพื่อบูรณะองค์พระพุทธเพชรรัตนมณีราศีสไลย และศาลาสว่างอเนกประสงค์ทรงไทย สูง 27 เมตร ชั้นเดียว กว้าง 31 เมตร ยาว 57 เมตร ซึ่งจะถูกปรับแต่งเป็นพระอุโบสถตรงกลางในอนาคต ประวัติองค์พระเพชรรัตนมณีราศีสไลย วัดสุนทรวาส หรือวัดโนนสูง เดิมสร้างขึ้นตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2525 แต่ยังไม่แล้วเสร็จ มีการบูรณะในปีพุทธศักราช 2528 ก็ยังไม่อาจทำให้แล้วเสร็จ องค์พระปางมาราวิชัย ยังไม่มีดวงพระเนตร พระสงฆ์หลายๆรูป ได้จาริกมาที่วัดนี้ แต่ไม่สามารถปฏิบัติศาสนกิจได้ตามปกติสุข มีเหตุต้องจากไป ดังมีประวัติว่า ได้มรณภาพในอาการแปลกๆ พระอาจารย์ดร.ทวีพันธ์ ปภัสโร จึงมีดำริที่จะอุปสมบทหมู่พระ บรรพชาสามเณร และบวชชี แล้วนำพลานุภาพของพระรัตนตรัยมากันแผ่นดิน เมื่อประกาศข่าวบุญนี้ออกไป มีหมู่คณะต่างๆ มาร่วมอุปสมบทได้เกินจำนวน 176 รูป ได้ถึง 254 รูป บวชชี 196 ท่าน บัดนี้ได้มีการปรับแต่งองค์พระผู้สร้างความสว่างใสสมบูรณ์สุขสำเร็จ เป็นองค์พระจักรพรรดิทรงเครื่อง ปลอกแขนนับไม่ถ้วน ขยายหน้าตัก และยืดลำตัวองค์พระท่านให้สูงเด่นเป็นสง่า โดยให้ชื่อว่าหลวงพ่อเพชรรัตน์รัตนมณีราศีสไลย สีเงินประดับอะคริลิกมิลเลอร์ สะท้อนแสงสว่างให้สง่างามมากยิ่งขึ้น งานบุญนี้เป็นการตั้งผังสมบูรณ์ สุขสำเร็จ รวย มั่นคง ของผู้ที่ได้มาร่วมบุญ ด้วยการเจริญพระพุทธมนต์ นพเคราะห์ ในการฉลององค์กฐิน จนถึงวันทอดวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นี้ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจ โดยพระอาจารย์มาร์คพร้อมด้วยคณะสงฆ์และแม่ชี ร่วมกิจกรรมเส้นทางการเผยแผ่ โครงการธนาคารพุทธ มาร์คส่องโลก วิปัสสนา ฝ่าวิกฤต สู่ชีวิตที่ดีมีคุณภาพ ในวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ณ วัดกลางสงยาง จังหวัดอำนาจเจริญ กองทุนธนาคารพุทธมาร์คส่องโลก ร่วมถวายปัจจัยให้กับวัด สำนักปฏิบัติธรรม สำนักสงฆ์ ที่มีการปฏิบัติเชิงวิปัสสนา ทุกวันที่ 10 ของทุกๆเดือน วัดละ 3,000 บาท จำนวน 145 วัด
เจริญพรศิษยานุศิษย์เจริญจิตภาวนา มรรคส่องโลกและศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้พระอาจารย์ก็จะมา อธิบายและก็ชี้แจงเรื่อง กองทุนธนาคารพุทธมรรคส่องโลก มีโยมกลุ่มหนึ่ง ปวารณาถวายปัจจัย พระอาจารย์ก็เลยมาตั้งเป็นกองทุน ชื่อว่ากองทุนธนาคารพุทธมรรคส่องโลก เหตุที่ชื่อนี้ก็เพื่อให้เรานึกถึงว่า อันนี้เป็นเหมือนธนาคาร ที่ มีดอกเบี้ยให้เรา โดยดอกเบี้ยเนี่ยก็ส่งไปที่วัดต่างๆ ก็เลยเรียกว่าธนาคารพุทธ ส่วนชื่อมรรคส่องโลกก็เป็นชื่อดวงบารมี ที่เราได้เจริญจิตภาวนาเพื่อสร้างความสว่างความใสความสุขความสำเร็จในชีวิตของเราอยู่แล้ว มารวมกันก็เป็น กองทุนธนาคารพุทธมรรคส่องโลก เพื่อให้เราตรึกระลึกถึง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นกองทุนที่โยมถวายมาไม่ว่าจะเป็นปัจจัยที่ไปถึงวัดสิ่งที่พระอาจารย์ได้ทำไปแล้วก็คือกำหนดเอาว่า วันที่ 11 ของทุกๆเดือน เราจะ ถวายปัจจัย ไปยังวัดที่ขึ้นทะเบียนไว้ เบื้องต้นที่พระอาจารย์เลือกก็คือวัด ที่หมู่คณะของเรา เรียกว่าทีมงานสอนวิปัสสนาหรือทีม Infinity เนี่ย ได้เคยไปใช้พื้นที่ และไปจัดปฏิบัติธรรม ก็จะ นำเข้ามาทะเบียนก่อน ก็วันที่ 11 กรกฎาคมได้จัดถวายไปแล้ว 50 วัด วัดละ 3,000 บาท ถวายไปก็ แล้วแต่ว่าท่านจะไปใช้อะไร เป็นค่าน้ำค่าไฟหรือบุญทุกบุญ จะไปก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่ท่านเลย เพราะในภาวะโควิด มาทั่วเมืองอย่างเงี้ย พระเองก็ลำบาก โยมเองก็ลำบาก ลำบากทั้ง การทำมาหากิน ลำบากทั้งการดำเนินชีวิต ลำบากทั้งการปฏิบัติธรรม สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็น ปัจจัยเบื้องต้น และก็เป็นกำลังใจ ให้ระลึกถึงกันว่า เวลาเดือดร้อนแล้วเราไม่ทิ้งกัน
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับภาพและกิจกรรมต่างๆ ที่รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้มาร์คส่องโลกวิปัสสนานุภาพ ได้นำมานำเสนอให้กับทุกท่านได้ชมค่ะ
กดติดตามสาระเรื่องราวดีๆ ของรายการ
ร้อยเรื่องราววาไรตี้มาร์คส่องโลกวิปัสสนานุภาพ
ทุกวันอังคารเวลา 13:30 น.ถึงเวลา 14 น.ทางช่องททบ 5 ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ เราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
มาร์คส่องโลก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  ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาที ทุกรูป ทุกท่าน ทุกคนเทอญ ปิงปิงปิง